ดับไม่พอ สีลงมาหาอีกเกือกันเด้อกระต่ายทอง
ใช่ถ่ายไม่สวย ถ่ายไม่สวยกูไม่ให้
ยานตะตอยานตะตอ
ถ่ายไม่สวยไม่ให้เครดิต
ตอมันตัวใหญ่
มินตอนนี้เขาอยู่สหรัฐอเมริกา
คือเปลงแล้วครับอู่ลุงเจริญยนต์ครับเวลา สองร้อยห้าสิบวินาที
อเมริกา เป็นสหรัฐ เป็นสหรัฐอเมริกา บอกภาษา
โนมมาหลายอยู่เรื่องของ
จีนให้มันฟังดู
จอม จอมยุทธจันทร์กอดแจ้ลอยลม กระต่ายทองกับพ่อได้ลุ้นอยู่เด้อเบิ่งไปก่อนครับกระต่ายทอง
ดอก ดอกหวยพร้อมแล้วราคาสามร้อยไอ้สามร้อยห้าวิ
เชี่ยวมองเชี่ยวเชี่ยวมอง
เอาหัวเป็นตัวพิพ้นหนักทั้งหัวอยู่เด้อพระอาจารย์จอมยุทธจันทร์ในละของกอดเจ้าลอยลม มาครับดอกเหมยครับ
กูแนะนำเลย
ราคาที่สอง
สามสามร้อยห้าวิ
เพียงห้าเพียงห้าขอให้โชคดีครับของดอกเหมยครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
บ่เขา
นี่ละนี่ละแค่
ค่านุ่มลูกราคา
ไฟในตำนานตัวนี้ สองร้อยยี่สิบผ่านไปเป็นของครับกระต่ายทอง โอ้ลำโตไปดีดอกกันเป็นสักๆขึ้นมือนั้นมันสิเข้าศูนย์เลยเด้
โยน
มือนี้มันไปดีครับ โอ้แต่ว่าเขายอดขึ้นยังของแตกกุปีออกมานะครับ
เดี๋ยวมัน มันจะต้องใส่เพลงนี้แน่นอนมันเร็วเกินไป
ตรงสิเป็นตะเผาหลายแต่ทอดอกเหมย
แกแกโตแกโต
เห็นอีกบ่น้อนอกันเห็นอีกบัดบ่เห็นอีกบัดนี้กับหมอท่องนี่สิให้บัดนี้
ไปเยอะ กูบอกเลยมันไวขนาดนี้ ไปสโลเอา จะได้ไปสโล การมาส่งไข่พูดหรอ
เป็นวงตั้งหัวตลอดเด้อของครับจอมยุทธ
มาส่งกูแล้ว
จอมยุทธจิ๋วครับมาหาเขาจุดน้อย
ไม่รู้ใส่เสื้อสีชมพู
โอ้กระต่ายทองครับไว้อยู่ดีอยู่ครับกระต่ายทองดีอยู่
ใช่ว่ากูตาบอด
ค่านุ่มลูกราคาหกสิบเจ็ดสิบบางต่อไป
ไปทั้งในบ้านผลเด้อจอมยุทธจิ๋วนะครับ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวครับกอดเจ้าลอยลมนี่หนักเลย
มันใส่มา
ระเบียบว่าจะไปเล่าในขณะที่ที่เล่นบังไฟ
ลากควันโจมาเอาปลายหางเป็นตัวแจ้งตัววนก็เริ่มว่างเริ่มสินอนแล้วละของ ดอกเหมยมาครับตั้งต่อไป
ค่านุ่มลูกหกสิบเจ็ดสิบพร้อม
ขอให้โชคดีครับคานุ่มลูกครับหกสิบเจ็ดสิบราคาขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับครับ
บังต่อไปขวัญใจนาลี สิบ
ลงแล้วครับเปเราเด้อขวาง
เก้าสิบสอง
ก่อเจ้าเราลมเปคือกันครับกระต่ายทองเปรุ่นก่อเจ้าเราลมก่อนครับเวลา สองร้อยสิบสองวินาทีกระต่ายทองครับเวลา สามร้อยสิบห้าวินาที
มึงน่ะมันพัก มึงน่ะมันพัก
ขานุ่มลูกจะในสิเมียบาดจะในบอกเมียทั้งนั้นแหละเย้าไว้ยาว
ยังไม่แบบ
บอกว่าถ้าขานุ่มลูกและขานุ่มผัวก็พอได้ดอกครับมันจะเย้าปานนี้
เออมึงเห็นป่ะ เรื่อง
เบาได้ครับดอกเหมย วันจังแล้วเบาได้ครับดอกเหมยครับเอาไปเป็นตัวแกงตัวล้นครับรอบตัว
มีมีแต่พวกชมรม
บังต่อไป ราคาเจ็ดสิบแปด
ชมรมเก่า
เก้าสิบสอง
ไว้ดากไม่ไปทั้งเชียงเสียงจังเว่าไม่มันบ่ได้ยินมันตัด
ไอ้นาลี
ไม่ได้บูลลี่มันคือเรื่องจริงก้าวไกล
มาขวัญใจนาลีครับราคาที่
เจ็ดแปดเก้าสอง
เจ็ดสิบแปด เก้าสิบสองขอให้โชคดีครับขวัญใจนาลีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ราคาเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เก้าสิบสอง ขวัญใจนาลีนะครับ หลายๆคนก็จับตาเบิ่งอยู่นี่ละพญาหมดนะครับ หวังได้แต่เป็นนมมาหลายเด้อขานมลูก
เขาก็ไม่ไปอยู่ที่กลางโรงเรียน
ขาวไล่บางๆนั่นเป็นของครับดอกเหมย นี่ละบังขวัญใจนาลีนี่ละแปดสิบเจ็ด เก้าสิบสอง เบามาอยู่เบามาอยู่ครับของ ดอกเหมยนะครับ
ก็เป็นดังไปได้นี่ไหมพวกเจ้าอยู่ไม่ยากย้ำข่อยด้วยนี่
เอาละทีอีกจังน้อยก็ตั้งแต่ควันเนี่ยหนวดเนี่ยหนวด
ที่แล้วโทรไปโทรมาที่แล้วมันทำยากด้วยนั่น
อีกจังน้อยมันบักหนวดได้บัดนี้
บ่แม่นบังไฟกับบ่หลายเนี่ยมักอยากมายุ่ง
ยังไม่กลับอยู่ที่เดิม
มันเห็นฟังฟังมันสั้นมี
พวกกูท้ายพวกยกดอก
รุ่นก็มี
จุดพับพุ่งขึ้นพวก
บังต่อไปซุปเปอร์หมอนทองราคาสามสิบสามสิบห้า
ยกสั้นเนาะ
มาครับซุปเปอร์หมอนทองครับราคาที่สามสิบ สามสิบห้า ขอให้โชคดีครับซุปเปอร์หมอนทองครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ สองร้อยสี่สิบผ่านไปครับดอกเหมยสิมาหาขาวไล่แจ้ง
บังต่อไป
เบาดีตลอดเด้อดอกเหมย
บัง
ขวัญใจนาลีควนจังแล้วเบาได้ครับขวัญใจนาลี
ใช่เบิ้ง
อันคานมลูกบ่ไหวดอกเด้อลาเอ้ยหนักเป็นนะครับคานมลูกหนักเลย
ผมหาบินกันนะ
ไปที่หลังนี่เป็นของครับ ซุปเปอร์หมอนทอง
เปลี่ยนหมอนทอง
ดอกเหมยคือบอลงอื่นใครในยายนวย
เบิดกูสั่ง
ได้แล้วกันยับ
บ่เบียดจากราคาดอกเบิ่งแล้วครับสบายสบายครับดอกเหมย
อาคมบอกนุ่มน้องอรุณราคาเจ็ดสิบสองแผลเดียวบางตัวไป
มาครับบังต่อไปเป็นของ
เด้อเบิ่งกันเด้อ
เดี๋ยวขาน้ำลูกลงก่อน เออไปลงแล้วครับขาน้ำลูกครับเวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบสองวินาที มาครับเป็นของครับ
เพชรอาคม บวกนุ่มหนองอรุณราคาเจ็ดสิบสองแผลเดียว
ขอให้โชคดีครับเพชรอาคมบวกหนุ่มหนองอรุณครับสองเจ็ดสองขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับเพชรอาคม เพชรอาคมบวกหนุ่มหนองอรุณ ไปจันจันไปจันจัน ของ อยู่น้ำเล่ดาเล่นันเดอร์ของครับ ขวัญใจนาลีเบามาอยู่ หอดหมอนทองพ่อขวางพ่อบอได้ครับซุปเปอร์หมอนทองไปดิ้นดิ้นครับ หลากหลากควรมาอยู่เป็นของครับ เพชรอาคมบวก หนุ่มหนองอรุณ มาอยู่ครับของ ดอกเหมยครับดอกเหมยนี่เป็นป้าของดอกพนานั่งนานะครับ เป็นป้าใหญ่ดอกพนานั่งนาด้วยดอกเหมย
เจ้าก็ยังหัวจักไปไปเบิดทางหอดป้าหอดลุงเพิ่นเนาะ เออเดี๋ยวผู้หนึ่งก็มาส่องเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่นี่อีกละ
หางโกงหลายอยู่ซุปเปอร์หมอนทอง แต่ละลาวืดเปลงแล้วครับดอกเหมยครับเวลาสองร้อยไอ้สามร้อยหกสิบห้าวินาที
ย่านบ่จะเขาอึ้งไข่ลาย
สามร้อยหกสิบห้าครับดอกเหมย เพชรอาคมบวก หนุ่มหนองอรุณ พอขวางพ่อบอได้อยู่แต่ว่าเป็นบังไฟไปอยากดินดินก่อนเด้อดินดินแล้วมันยังลากต่อนะครับ
เอาพ่อขวางพ่อเบาครับ